ผู้ตัดสินครับคุณจักรพงษ์พงษ์ประเทศครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับ สี่สิบห้า นาทีแรกเริ่มขึ้นแล้วครับที่สนาม เอส เอส Sport Stadium แห่งนี้ครับ แดดไม่มีฝนเนี่ยเกือบจะมีต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรบอลอยู่ที่ภูวงภูวงดีดมาให้นั่นของดาวราโดดาวราโดจะจี้เข้าด้านในให้ที่อนุชาอนุชาดวลกับทางด้านของดาด้าคืนมาเอกมลเอกมลเปิดมาที่ราเชนราเชนได้จี้ใส่กรอบเขตโทษราเชนซ้ายดึงเข้าขวาราเชนดึงเข้าซ้ายราเชนยัดมาลูกนี้ติดเซฟจังหวะสองมงมาเข้าทางดาด้าสกัดขึ้นมาก่อนครับพักอกมาเอกมลขวาลองลูกนี้โอ้โห โก โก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  โก โก โก